กราบสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับมาพบมาเจอกันนะครับ สุขสายๆจักน้อยนะครับ อตอนนี้เวลาประมาณนะครับ สามโมงกว่าๆจะสี่โมงเช้านะครับ มาพบมาเจอกันครับในคลิปนี้นะครับแอดวิไลนะครับ มีตัวเลขแนวทางนะครับของแม่นิดกทมนะครับ นั่นก็คือ ชุดบนนะครับ ชุดเน้นย้ำพร้อมนะครับโค้งสุดท้ายเลย นะครับแม่นิดกทมนะครับ หลังจากล็อก สามตัวบนปล่อยไปแล้วชุดล่างสรุปไปแล้วนะครับ แนวทางของแม่นิดนะครับ อามือนี้นะครับแอดวิไลนะครับได้ตัวเลขแนวทางจากแม่นิดกทมมาเป็นชุดบน กลับมาคลิปนี้จะสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันเลยนะครับ อ่าเข้ามาเบิ่งมาชมครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับคุณพ่อคุณแม่ให้กำลังแรงใจ นะครับแม่นิดกทมด้วย และกะให้กำลังใจทางแอดวิไลนำนะครับ เอาช่วงแอดวิไลเกินคลิปอยู่นี่นะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็น เตรียมสมุดปากกาไว้นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไล จะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ เอาครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ถือว่าแอดวิไลสรุปไปแล้วนะครับ เก้าสิบเก้า เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นักคำนวณที่ส่งมาให้แต่ละสำนักที่ทางช่องเฮาติดตามกันอยู่นี่นะครับ สรุปไปแล้วนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่มักชอบสำนักใด อ่าก็ตามสำนักที่ชอบสำนักที่ใช่นะครับอ่าสำนักใดที่เฮาบ่มักบ่ชอบเฮาก็บ่ต้องตามนะครับ อ่าขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับคุณพ่อคุณแม่ ที่ให้กำลังแรงใจกับทางแอดวิไลมาโดยตลอด แอดวิไลบ่มีหยังจะตอบแทนบุญคุณ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับนอกจากหาตัวเลขแนวทางครับ สำนักที่ว่าเด็ดสำนักที่ว่าดัง เอาตัวเลขแนวทางมันๆมาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน มืออื่นครับสิบหกพฤศจิกายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงบ่ายๆเฮาจะได้เฮดังๆพร้อมกันแน่นอน นะครับแอดวิไลมีความเชื่อลึกๆว่างวดนี้ไม่ต่ำกว่าสิบสำนักเหมือนเดิมเป็นอย่างต่ำนะครับ อาจารย์ใดกะขอให้ตัวเลขแนวทางนักคำนวณทุกสำนัก หลวงปู่หลวงตาที่ทรง มาให้แอดวิไลนำเสนอขอให้เข่าหลายๆสำนักนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่จะได้มีโชคมีลาภกันสุขผู้สุคน สำหรับผู้มีหนี้มีสินจะได้เบิดหนี้เบิดสิน สำหรับผู้ร่ำผู้รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะครับ อ่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ ของแม่นิดกทม ชุดบนชุดสรุปนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน นะครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของแม่นิดกทมพร้อมๆกันครับ ครับเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับแนวทางเป็นบนอย่างเดียวนะครับของแม่นิดกทมนะครับ เอาครับ งวดนี้นะครับเข้ามาเบิ่งกันนะครับแม่นิด นะครับวิ่งไปที่ เบิ่งเลขวิ่งกันก่อนนะครับ วิ่ง เจ็ดกับแปด อ่านี่คือเลขวิ่งนะครับเจ็ดกับแปด อ่า มาเบิ่งเลขติดนะครับ อ่าเลขติด ย้ำว่าเป็นบนอย่างเดียวเด้อครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดี อ่าเลขติดมีสี่ห้าหก สี่ ห้า หกอ่านี่คือเลข ติดนะครับ อ่าสำหรับเลขวิ่งนะครับ วิ่งเจ็ดกับแปด เลขติดสี่ห้าหกนะครับอ่ามาเบิ่งชุดจับคู่กันนะครับถือว่าสรุปโค้งสุดท้ายเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ อ่ามาเบิ่งจับคู่นะครับชุดแรกครับคือ เจ็ดสี่ครับ คู่ที่สองครับ เจ็ดห้า คู่ที่สามครับ คู่ที่สามคือหกเจ็ด คู่ที่สี่คือ สี่แปด เขียนตามเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ อ่าคู่ต่อไปครับ ห้าแปด คู่ต่อไปครับหก แปด คู่ต่อไปครับ สี่เก้า คู่ต่อไปครับ ห้าเก้า ห้าเก้าครับ คู่สุดท้ายครับคือ หกเก้า น้องอากาไปยังน้องอากานะ มาเสียครับน้องอากามื้อนี้ลอย ลอยกระทงบ่ได้เรียน หมู่บ้านแข่งกีฬานะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กีฬาภายใน น้องออสการ์เพิ่นได้รับรางวัลชนะเลิศฟุตบอล อายุไม่เกินสิบสองปีก็คือตั้งแต่ป หก ลงมานะครับน้องออสการ์เพิ่นได้ ชิงชนะเลิศได้ที่หนึ่งนะครับสีน้ำเงิน ฟุตบอลนะครับหมู่บ้านนี้นะครับ มื้อนี้ครู่ก็ไปโรงเรียนตามปกติแต่ว่าไปทำกระทงนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับเป็นวันลอยกระทงแอดวิไลก็ลืมนะครับ อาจังใดในช่วงวันลอยกระทงนะครับปีนี้ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ จงพบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ นะครับสิ่งบ่ดีเฮาลอยถิ่มไปกับกระทง นะครับ แต่ว่ากระทงอย่าหลงทางนะครับ <laughs> อ่า อ่าว่าหยอกคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับวันนี้วันลอยกระทงวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำในคลองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง เอาครับประมาณนี้นะครับเอา มันซื่นจังหน่อยนะครับเอามาเบิ่ง ตัวเน้นย้ำกันนะครับ ชุดบนอย่างเดียวนะครับแม่นิดวงกลมมา สี่ชุดนะครับสี่ชุดนะครับเอามาเบิ่งกันว่าแม่นิดกทมจะวงกลมให้ตัวไหนนะครับ อ่าคู่แรกครับเจ็ดห้า อ่าเจ็ดห้านะครับ คู่ที่สองครับ ห้าแปด คู่ที่สามครับ ห้าเก้า คู่ สุดท้ายครับคู่ที่สี่คือหกเก้า อ่าสี่คู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ย้ำว่าเป็นบนอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับล่างนะครับล่างสรุปไปแล้วนะครับล็อกสามตัวบนก็ปล่อยไปแล้วของแม่นิดกทม เหลือบนอย่างเดียวครับมือนี้เอามาสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันวันที่สิบห้านะครับมือนี้ เป็นวันลอยกระทงขึ้นสิบห้าค่ำนะครับมือนี้ อ่า เดือน แจ่มเลยครับตอนเย็นคืนนี้นะครับเอาพาลูกพาหลาน อ่าไปเที่ยวลอยกระทงให้สนุกสนาน แต่ว่าอย่าลืมเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับมีข่าวจมน้ำตายอยู่ทุกปีนะครับเสียชีวิตทุกปีอ่าเด็กน้อยนะครับบรูเดียงสาเพิ่นก็คิดว่า อ่ามีเงินมีทองอยู่ในกระทงนะครับ ลอย นะครับน้ำไปเอากระทงเก็บกระทงเพื่อหา เงินหาทองใน กระทงนะครับอันตรายนะครับดูแลลูกหลานให้ดีด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากวิไลให้โชคเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ